สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
ครับผมเพชร25ทีในมอนหงครับ
วันนี้มาชกที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นมวยมันสนั่นเมืองบวกพรบุญสัญจรที่จังหวัดนครสวรรค์ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
มุมเด็กเซียนครับ
ผมมาซ้อมที่ค่ายบูมเด็กเซียนนะครับมาซ้อมได้กี่วัน
ซ้อมได้3 สัปดาห์
3 สัปดาห์นะครับโอ้โหเต็มเลยปิดเทอมวะช่วงนี้ใช่ไหมช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยซ้อมได้เต็มที่นะครับวันนี้ชกในพิกัดอะไรครับ
ครับ 102ครับ
102 ปอนด์นะครับแล้วก็การฟิตซ้อมเต็มที่มีพวก ยอดพระเอกยอดพระโทช่วยปั้มแน่นอน
ครับ
ใช่ไหม ซ้อมมาเต็มที่นะฝาก FC แฟนคลับของเพชร25หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
วันนี้เจอกับ
กลางปีน้อยศิลวิบูลย์ครับ
กังปีน้อยศิษย์ออสพิบูลนะครับถ่ายทอดทาง True4U คู่ที่
ครับ
2นะครับติดตามครับ
ครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับผมกันปีน้อยศิษย์อธิบุญครับ
กังปีน้อยศิษย์ออสพิบูลนะครับวันนี้มาทำการแข่งขันที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เป็นศึกมวยมัน สนั่นเมืองนะครับบวกพอหลักบุญนะค่ำคืนนี้วันนี้เจอกับผู้ชก
เพชร25ครับ
เพชร25นะครับเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ไปละการฟิตซ้อมเราซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์
ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่จังหวัด
อุบลครับ
อุบลราชธานีซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
3 อาทิตย์ครับ
3 อาทิตย์ก็21 วันนะครับพอๆกันนะโอ้รูปร่างเราสูงกว่าเขาแน่นอนนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่เท่าไหร่
49ครับ
49วันนี้ชกในพิกัด
102ครับ
102 ปอนด์ก็ประมาณ46 โลนะครับการฟิตซ้อมมา3 อาทิตย์คู่ปั้มคู่ซ้อมเป็นไง
ดีครับ
ดีนะตัวใหญ่ๆมีใครช่วยปั้มอ่ะ
ครับก็ ช่วย
มีใครมั่งมีใครมั่งมีใครมั่ง
พี่น้องช่วยกันครับ พวก
มีพี่เพชรมรกตมาช่วยไหม
ก็เทรนให้ครับ
มา train ให้ใช่ไหม
เทรนให้
นะครับวันนี้ฝาก FC แฟนคลับค่ายหนึ่งชัยวัฒน์หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสู้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับวันนี้เราถ่ายทอดคู่ที่2 True4U นะครับติดตามครับ